ขอบคุณมากครับ แนวหลังไม่ท้อแนวหน้าก็ไม่ท้อเช่นกันครับ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเรื่องของเรื่องเจ้าหน้าที่ต้องรีบกลับ ที่หน่วยนะคะ ต้องรีบกลับที่หน่วย อันไหนที่มันจะเสียหายก็บอกเจ้าหน้าที่ทหารด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ พี่ได้ไหมไก่ย่างเตาเผา ผู้ที่เอาเงินมาบริจาค
นี่ยัง
เอ๊ะเลยไม่ทาน
ยัง ทยอยมากันเต็มเลย
เอาต้มเนื้อต้มแซ่บมาก็ได้ค่ะ อันนี้อะไร จะบริจาคปลาสาธุ อ๋อมีปลานิล
บอกพี่พาไปเลย
ปลาเผาของพวกนี้แยกไว้นะลูกของสดต้องแยกหนึ่งเอาต้มเนื้อมาเลยค่ะต้มเนื้อ คุณตา
ยื่นได้เลยนะคะ ยื่นได้เลยลูก
ค่ะพี่ ข้าวกับข้าวต้องแยกไว้ด้วย อันนี้อะไรเอ่ย โอ้มาแล้วเห็นไหมคะพวกเรา เนี่ยค่ะพี่มี ยังค่ะมีอีกเยอะอะไรโอ้ด้วย
ไก่ครับ
ไม่เก่งใครเก่งใคร พี่ต้องบอกเขานะ
โอ้ฝรั่งมาฝรั่ง
เดี๋ยวพี่
อาหารเลยค่ะ เอาไข่ใส่บนถ้วย
โอ้ฝรั่งเห็นไหมคะน้ำใจพวกเรา